สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วนะครับสำหรับเหตุผลคน Shot ครับ รายการที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของช็อตสวยๆ
อา
พูดคุยกับนักกีฬานะครับ และอยู่กับผมบูกับพี่อาร์ตเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับวันสุดท้ายของรอบ
ครับ
group stage ในรอบแรกของกลุ่ม B แล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างเดเทดและก็บุรีรัมย์ที่เขาลงแข่งขันกัน
ถูกต้อง ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ ก็อดแมว
ก๊อตแมวกับน้องชเวฟนะครับที่เป็นโค้ชนะครับวันนี้มีคำถามนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกเฮ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์
และชเวฟ เออ อืม ครับ
มีการปรับเปลี่ยนตัวน้องแมวเนี่ยลงมาเล่นในวันนี้ด้วยเดี๋ยวให้พี่อาร์ตถามนิดนึงดีกว่า
ใช่ เป็นไงบ้างครับ เอ่อ ก็อดแมวครับ คือการได้กลับเข้าสู่สังเวียนการแข่งขันระดับโลกอย่าง
อืม
พี จี ซี อย่างเงี้ย มีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
อยาก อยากจะอธิบายแบบไหนบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นอะกดดันพี่ เพราะแบบว่าคือผมก็ไม่ได้เล่นมานานเลย คือไม่
อืม
อืม
ได้ซ้อมกับเพื่อนเลย แล้วก็แบบว่าอาจารย์โค้ชอยากให้เปลี่ยนลองลงอะไรเงี้ยพี่แบบหาอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบแรกๆก็เกมแรกๆก็แบบตามเพื่อนไม่ทัน
อืม
ครับ
อือ
ยังตื้อๆอยู่พี่แต่พอหลังมาก็เริ่มโอเคขึ้นครับ
เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของเราเองด้วย
อืม
ใช่
นะครับผม
ครับแต่ตัวก้อนแม่เนี่ยผมเห็นก็มีการติดอุปกรณ์ gaming gear มาตั้งแต่ที่ไทยแล้วเอาง่ายๆ
เออพร้อมพร้อม
ใช่
ก็พร้อม standby ตลอดเวลา
พร้อม คือวอร์มตัวเองตลอดเวลา แต่แค่ซ้อมกับทีมน้อย
feel feeling เป็นไงบ้างแมวหมายถึงว่าเทียบกับปีปีที่แล้วที่หรือปีที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นกับปีนี้คู่ต่อสู้เราเป็นไงบ้าง
อืม
รู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นนะพี่แบบว่า
อืม
แม่นด้วยแม่นเรื่องแม่นเนี่ยผมว่าหลักๆเลยแล้วก็เรื่องแผนแบบเขาแบบเฉียบกว่า
อืม
รู้สึกว่าเฉียบขึ้น
ผมว่า ใช่พี่เขาเฉียบขึ้น
อืมครับมามาถามถึงโค้ชเชเวฟกันบ้างดีกว่านะครับน้องน้องเชเวฟที่ผ่านมาในรอบ
ประมาณนี้
group stage ตอนนี้ภาพรวมเป็นประมาณไหน
อืม
ภาพรวมก็ไม่ไม่ค่อยดีครับสำหรับทีมเราว่า
เพราะอืม
เสียง่ายครับ แล้วก็แบบว่าวันแรกก็ส่องไม่ค่อยดี
อืม
วันที่สองมาก็ยังเสียง่ายอยู่
อืม
เราก็จะแก้ตรงเนี้ยแหละครับ
ครับคือหมายถึงว่าโดยรวมเนี่ยอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยอยู่กันไม่ครบสี่
ใช่ครับไม่เคยครบเลย
อาจจะเสียไวไปนิดนึงถูก
อืม
ใช่ครับ
ต้องไหมครับในรอบแรกๆเนี่ยแล้วแต่ว่าเห็นวันนี้เนี่ยในเกมสุดท้ายเนี่ยมีการได้ kill เยอะด้วยมีการ build up ทีมยังไงบ้างในเกมสุดท้าย
เออ
ก็ในเกมท้ายก็คือกะว่า
อืม
พยายามให้ครบสี่แล้วก็ให้ได้เล่นเรียกความมั่นใจเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นในรอบหน้าเอาดีกว่าครับเรียกความมั่นใจก่อนตอนนี้
อืม อืม คือเหมือนแบบจะ save ตัวให้มากขึ้น
ใช่ครับ
เออ
ให้เหลือครบสี่แล้วให้มาเล่นในช่วงท้ายๆให้ได้มากขึ้นอะไรประมาณอย่างงี้
ใช่ครับให้ให้ได้เล่นให้ได้ไถให้เรียกความมั่นใจครับ
อืม ครับทำไมทำไมวันนี้ถึงเลือกที่จะเปลี่ยนแมวลงมาเล่นแทนคุณชิกซิ่งครับ
คือแม้ว่ามีเป็นคนที่เล่นละเอียดครับแล้วเป็นคนที่ตายค่อนข้างยากก็อยากได้คนที่เล่นรัดกุมมากขึ้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ
อืม อืม อา
ครับเพื่อมาแบบดึงสติเพื่อน save เพื่อนด้วยในจังหวะอะไรเงี้ยครับ
อืม อาคือเหมือนอาจจะเปลี่ยนมุมมองนิดหนึ่งอย่างที่บอกคือเฮ้ยอ่าโอ๊ตไม่ใช่ว่าไม่ละเอียดนะครับแต่ผมมองว่าเฮ้ยพอมันมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยเอาประสบการณ์ของแมวเข้ามาอาจจะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นอะไรอย่างงั้น
อา อืม ใช่จังหวะดึงเกมช้าลงหน่อย
อะไรอย่างงั้นอะไรอย่างงั้นนะครับอะเดี๋ยวให้ชเวฟฝากถึงกองเชียร์ในรอบต่อไปหน่อย
อะไรอย่างงี้นะครับ
ก็ฝากตามเชียร์นะครับ ทีมไทยทีมแล้วก็ทีมผมด้วยนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมขอบคุณครับ
<chuckles>
ครับอะยังไงก็ยังต้องตามเชียร์กันต่อนะครับเพราะว่า
ครับผม ใช่ครับ
สรุปแล้วนะครับว่าสายบนเนี่ยจะเป็น Daytrade Gaming ที่ผ่านเข้าสู่รอบสายบนธีราทรไฟท์ครับกับบุรีรัมย์จะลงมาอยู่ที่สายล่างแต่พวกเขายังมีโอกาสอยู่
ใช่ครับ Loser ใช่ครับ
ต้องการกำลังกองเชียร์และกำลังใจจากน้องๆจากประเทศไทยทุกคนนะครับ
ถูกต้อง
ฝากเชียร์น้องๆด้วยนะครับแล้วไว้เจอกับเหตุผลคน Shot ใน อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ